เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจอย่างมากสำหรับรายการอยู่สบายที่จัดรายการมาครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ เราออกอากาศเมื่อ สิบห้า กันยายนเมื่อ ยี่สิบเอ็ด ปีที่แล้วนะครับ เราได้ทำรายการผ่านเนื้อหาสาระมากมายเลยทีเดียวทั้งในประเทศและต่างประเทศ วันนี้เราจะมาย้อนดูและมา ร่วมความภูมิใจกับรายการอยู่สบายครับ ในช่วงแรกๆของรายการอยู่สบายนะครับ เราจัดนะครับมีการเปิดสายสดสำหรับแฟนๆรายการที่โทรศัพท์เข้ามามากมายนะครับ โดยเฉพาะยิ่งในช่วงเวลาแบบนั้นก็คือการซ่อมบ้าน การดูแลรักษาบ้าน ร้าวรั่วร้อน และคำปรึกษาทางด้านการต่อเติม และการออกแบบบ้าน ในขนาดต่างๆที่น่าสนใจ และรายการอยู่สบายก็ได้ผลิตหนังสืออยู่สบายเล่มแรกขึ้นมา และต่อเนื่องเป็นแต่งร้านให้ได้ล้าน แล้วก็ร้าวรั่วร้อนนั่นเองครับ เมื่อก่อนเนี่ยนะครับ ตอนที่ระบบการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ยังไม่ เข้ามาหรือยังไม่บูมมากเนี่ยนะครับ เราก็ถ่ายทอดแนวความคิดด้วยการออกแบบด้วยสีน้ำ ซึ่งกลายเป็นอัตลักษณ์สำคัญของรายการอยู่สบายที่มักจะนำเอาการออกแบบภายในที่เพ้นด้วยสีน้ำมาเล่าสู่กันฟังในรายการอยู่สบายครับ จนเราต้องรวมเล่มเป็นหนังสือการออกแบบของเรา จนเป็นปรากฏการณ์สำหรับคนที่จะเรียนทางด้านออกแบบภายในและออกแบบสถาปัตยกรรมเนี่ย จะต้องซื้อหนังสือเราไปอ่านและไปดูภาพสวยๆในเล่มนั้นเองครับ รายการสบายร่วมกับทีมงาน Ideal One ครับ ได้ส่งทีมงานสถาปนิกวิศวกรมัณฑนากร นักออกแบบนะครับ มาเล่าสู่กันฟัง มาตอบคำถามปัญหาสำหรับแฟนๆรายการทุกๆสัปดาห์ จนเนื้อหาสาระได้เอาไปรวมอยู่ในเล่มหนังสือมากมาย และครั้งหนึ่งเราได้มีโอกาสเขียนคอลัมน์นะฮะเต็มหน้ากระดาษเลยทีเดียวของหนังสือพิมพ์คมชัดลึก และก็กรุงเทพธุรกิจ เนื้อหาสาระเหล่านั้นที่เราทำรายการมาโดยตลอดนะครับ ร่วมกับทีมงาน Ideal One นะครับทำให้รายการสบายก็เติบโตขึ้นไปพร้อมกับ Nation ที วี และเราเองก็มี แนวคิดในการที่จะพัฒนาแนวคิดสร้างสรรค์ให้กับประเทศไทย เรามีโอกาสได้เดินทางไปเยี่ยมชมงานการออกแบบระดับโลก ไม่ว่าจะเป็น Maison Objet ที่ฝรั่งเศสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานมิลานแฟร์ ประเทศอิตาลีนะครับ ที่ไปถึงในอาเซียนนะครับ สิ่งที่เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจก็คือว่าเราสามารถกระตุ้นให้ประเทศได้เห็นความสำคัญของการออกแบบและความคิดสร้างสรรค์นวัตกรรมนั่นเองครับ จากพลังเหล่านั้นเราได้ก่อตั้งแนวคิด Thailand Inspiration ครับแรงบันดาลใจแห่งประเทศไทย ซึ่งเรื่องนี้จุดประกายทำให้เรานั้นได้มีโอกาสได้ รับใช้ประเทศชาติในมิติต่างๆมากมาย เรามีการจัดการประกวดต่างๆนะครับซึ่งเราเองก็เป็นทั้งคณะกรรมการเป็นทั้งผู้ริเริ่มและนำให้เกิดความกระตือรือร้นในแวดวงทางด้านการออกแบบนะครับซึ่งทำให้การจัดประกวดของเรานั้นก็ต่อยอดไปสู่ ในการทำโครงการ โฟร์ ดี เอ็น เอ ต่อไป แฟนๆรายการครับเราร่วมกับทีมงาน Ideal One นะครับนะฮะแล้วก็ Design Channel Multimedia แล้วก็อยู่สบาย Real Estate นะครับแล้วก็รายการอยู่สบายเราได้ริเริ่มทำการออกแบบโครงการมากมายนะฮะแรกๆก็เป็นบ้านก่อนๆเป็นการแต่งร้าน พอพัฒนาขึ้นเรื่อยๆก็เริ่มที่จะเป็นโครงการโรงแรมโครงการ Service Apartment คอนโดมิเนียม ไปตลอดจนถึงบ้านจัดสรรดีๆมากมายรายการสบายทำของจริงประจักษ์สู่สายตาประชาชนร่วมกับทีมงาน Ideal One นะครับจากนั้นปั๊บเราก็เริ่มในการทำโครงการใหญ่ๆมากขึ้น แล้วก็ปัจจุบันวันนี้ที่น่าภูมิใจมากก็คือเราเริ่มสร้างเมืองแล้วครับ ก่อนที่เราจะสร้างเมืองท่านผู้ชมครับเรามีการทำทฤษฎีการออกแบบไว้ซะก่อนนะครับก็คือ โฟร์ ดี เอ็น เอ หลัก โฟร์ ดี เอ็น เอ นั้นได้มีโอกาสในการประชุมนะฮะระดมสมอง นะฮะกับจังหวัดต่างๆตอนนี้ก็ สิบหก จังหวัดเข้าไปแล้วครับและร่วมมือกับกระทรวงวัฒนธรรมในการทำโครงการถอดรหัส โฟร์ ดี เอ็น เอ เพื่อสร้างอัตลักษณ์ต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมนี่ก็เป็น สิบสี่ จังหวัดโอ้ประชาชนทั้งประเทศวันนี้ก็ได้เห็นถึงวิธีการในการนำเอาไอเดียสร้างสรรค์จากการถอดรหัสมาใช้ในการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์และการสร้างเมืองนั่นเองครับ กิจกรรมเหล่านั้นทำให้เกิดแรงเหวี่ยงทำให้เกิดการคิดที่จะเริ่มต้น ในการสร้างสรรค์ ต่างๆจากอัตลักษณ์ของตัวเองการบ่มเพาะอัตลักษณ์ของตัวเองนั้นเกิดขึ้นจากการที่ใช้การออกแบบโดยใช้รหัส โฟร์ ดี เอ็น เอ เราจัดกิจกรรมประชุมไปถึงการเชื่อมต่อระหว่างภาครัฐและเอกชน จนเกิดแนวคิดในการสร้างสรรค์ต่างๆมากมายในแต่ละจังหวัดที่เราไปลงพื้นที่นะครับเราได้เจอปรัชญาเราได้เจอเนื้อหาสาระอันลึกซึ้งของอัตลักษณ์ชุมชนสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจที่สุดในการทำรายการทีวีของเรานะครับ สิ่งที่เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งที่เราทำสำเร็จมากๆก็คือว่าเราสามารถกระตุ้นให้ผู้ลงทุนต่างๆในประเทศไทยและต่างประเทศได้ลุกขึ้นมาในการลงทุน เพื่อประเทศไทยของเราในการสร้างสรรค์โครงการต่างๆมากมายครับโครงการที่เราสำเร็จมีเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเราไปทำให้เขานั้นมีแรงบันดาลใจในการเดินหน้าทำธุรกิจด้วยการออกแบบแนวคิดเชิงการออกแบบและการสร้างสรรค์นั่นเองครับไปกระตุ้นให้เขานั้นได้มองวิธีการในการทำงานแบบอีกมิติหนึ่งเป็นมิติแห่งความสวยงามเป็นมิติแห่งการคิดนอกกรอบและเป็นมิติของการสร้างอัตลักษณ์ให้กับโครงการและวันนี้หลายโครงการก็ประสบความสำเร็จจนเราได้ต่อยอดเป็นผลงาน ต่างๆมากมายรวมเล่มอยู่ในหนังสือหลายเล่มด้วยกันวันนี้รวมกันแล้วก็ ยี่สิบหก เล่มแล้วนะครับ รายการอยู่สบายในตลอดระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด ปี เราเองก็มีโอกาสได้จัดนิทรรศการมีโอกาสได้เปิดตัว ในรอบ สิบ ปีบ้างในรอบ สิบห้า ปีบ้างมีผู้เกี่ยวข้องในวงการต่างๆมากมายทั้งผู้นำได้มีโอกาสได้เข้ามาเปิดงานของเราและเราสามารถที่จัดงานที่มีคุณภาพแบบนี้เราจัดอีเวนต์จัดแสดงนิทรรศการในงานสถาปนิก และก็ในงานแฟร์ต่างๆมากมายและหลายๆครั้งเราได้มีโอกาสนำเอาศาสตร์ของเรานั้นไปบรรยายทั่วโลกครับไม่ว่าจะเป็นเบลเยียมไม่ว่าจะเป็นฮังการีไม่ว่าจะเป็นโปแลนด์หรือประเทศต่างๆในยุโรปเราไปจัดแสดงเราไปการนำเสนอนะหลายโครงการด้วยกันที่นั่น ในอาเซียนครับไม่ว่าจะเป็นพม่าเราได้มีโอกาสทำโครงการที่ใหญ่มากๆก็คือการสร้างเมืองฮันทวดีหงสาวดีที่เมืองพะโค และนี่คือความสำเร็จของอยู่สบายในการกระตุ้นให้เกิดการสร้างเมืองระดับโลกที่นั่นเราไปบรรยายพิเศษที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับที่ยอกจาการ์ตา และที่นั่นก็มีนักออกแบบและสมาคมการออกแบบเข้ามาต้อนรับเราและให้เรานั้นนำเสนอเนื้อหาสาระจากอินโดนีเซียสู่ประเทศไทย และเป็นที่น่าภาคภูมิใจอย่างมากว่ารายการอยู่สบายเองสิ่งที่เราพูดออกไป ผ่านรายการอยู่สบายนั้นก็ไปเกิดเป็นต้นกล้าที่งอกเป็นต้นไม้และงอกเป็นดอกผลเป็นเมล็ดพันธุ์ใหม่ๆมากมายในประเทศไทยของเราโดยเฉพาะยิ่งปัจจุบันนี้ที่เราภูมิใจที่สุดก็คือเรากระตุ้นให้เกิดการลงทุนทางด้านอสังหาริมทรัพย์ และที่ใหญ่มากๆก็คือเรากระตุ้นให้เขาได้สร้างเมืองเกิดขึ้นแล้ว และหลังจากนี้เราจะมีโครงการเมืองเป็นของเราเองหลายๆเมืองทั่วประเทศเป็นเรื่องที่รายการอยู่สบายนั้นภูมิใจที่สุดเพราะเราไม่ใช่แค่จัดรายการตรงนี้อย่างเดียวแต่เราจัดแล้วหลังจากที่เราออกอากาศไปการนัดการประชุมและการดำเนินโครงการก็เกิดขึ้น ออกดอกออกผลทั่วประเทศไทยและวันนี้ได้เห็นว่าแม้เศรษฐกิจดูเหมือนจะตกแต่เราเองก็เป็นส่วนหนึ่งในการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยความคิดสร้างสรรค์รายการอยู่สบายพูดอะไรก็เป็นผลต่อการที่จะเกิดขึ้นจริงในอนาคตข้างหน้าแปลว่าสิ่งที่เราพูดเกิดขึ้นจริงหมดเลย มีแฟนๆรายการหลายคนนะครับได้โทรศัพท์เข้ามาและบอกว่าเขานั่งอยู่กับบ้านเฉยๆอาจจะเก็บเงินเอาไว้เก็บโฉนดเอาไว้แต่วันนี้กลับกลายว่าสิ่งที่เราพูดนั้นเขาได้ลุกขึ้นมาลงทุนเพื่อประเทศไทยของเราเพื่อสร้างอัตลักษณ์สร้างเมืองสร้างบ้านสร้างเมืองให้น่าอยู่ว้าวตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นที่สุดแฟนๆรายการสามารถโทรศัพท์เข้ามาปรึกษาหรือเราได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่ข้างล่างตรงนี้ และนี่คือความสำเร็จในรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีของรายการอยู่สบาย เรายังทำต่อแต่สิ่งที่เราทำต่อจากนี้ เป็นสิ่งที่จะต้องเกิดผลเชิงประจักษ์สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราพูดและสิ่งที่เราเปล่งออกไปในรายการวันนี้มันงอกเป็นของจริงมากมาย วันนี้ต้องขอบคุณ Nation ที วี นะครับที่เปิดโอกาสให้เรานั้นได้แสดงออกทางความคิดสร้างสรรค์และวันนี้เราจะอยู่คู่กับคนไทยอีกนานแสนนานเพื่อสร้างเมืองอยู่สบาย